ไอ้ มดแดงกินเปลือกกุ้งนี่นะครับ มดแดงทำไมฮะ กินเปลือกกุ้งเหรอนะครับ ก็ ผมก็มาลงมาดูนะครับ FC ทุกๆท่านนะครับว่าเลนนี่เน่าไหมนะก็ จะเป็นพื้นที่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็น หลุมนะครับหรือว่าหัวบ่อนะครับ ตรงที่วิทย์กุ้งขึ้นไปนะครับ ตรงนี้เป็นอวนนะครับถังสีแดงๆส้มๆนั่นนะครับ ตรงนี้เป็น ไอ้ตรงหมายืนนี่คือ เป็นหลุมนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ผมก็เก็บท่อขึ้นไปข้างบนเรียบร้อยแล้วอย่างนั้นนะครับ นี่กลับมาจากแพแล้วนะครับผมจะ มาอธิบายให้ FC ทุกๆท่านฟังนะครับ ว่าลูกเนี้ย ผมปล่อยกุ้งไว้100 โลนะครับแต่ว่าขึ้นไปแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วตอนกุ้งราคาดีๆนะครับ ก็คือขึ้นไปแล้วบ่อขึ้นไปแล้วนะครับ ลูกนี้นะครับ แต่ว่า ลูกตรงข้ามกันฝั่งทางโน้นนะครับเนี่ยนะครับลูกติดหน้ากระต๊อบนะครับ ผมลากจากลูกนู้นมาใส่ลูกนี้นะครับ140กิโลนะครับทั้งกุ้งกรามทั้งกุ้งขาวนะครับ คือตอนลากมานี่มันโตแล้วนะครับ ก็คือ ถามว่าจะคุ้มไหมนะครับ คุ้มไหมคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ จาก 1 เดือนนะครับ1เดือนแล้วก็ถึงได้มาวิทย์แห้งวันนี้นะครับ พรุ่งนี้จะวิทย์ลูกนู้นต่อนะครับ แต่วันนี้วิทย์ลูกนี้ก่อนนะครับนะครับ ก็คือ แทบไม่คุ้มนะครับ ถามว่ากุ้งโตไหมโตขึ้นนะครับ โตขึ้นนะครับ แต่ว่า มันแค่ได้ทำเฉยๆนะครับมันแค่ได้ทำนะครับ ความรู้สึกคือเราได้ทำนะครับ แทบไม่คุ้มค่าน้ำมันนะครับ เพราะว่าผมวิทน้ำมันวิทน้ำเข้ามาเนี่ยน้ำมัน1ถังนะครับ นะครับ ก็วิทย์ออกอีก1ถังก็เท่ากับ 2,000 บาทแล้วนะครับ ค่าคนงานลากกุ้งเข้ามากับค่าคนงานวันนี้ ก็เป็น 4,000 บาทแล้วนะครับ ทั้งไม่รวมค่าไฟกับค่าอาหารนะครับ ก็ตกประมาณ 6-7,000 บาทนะครับลูกนี้นะครับ ขึ้นกุ้งมาแล้วได้กุ้ง 20,000นะครับ22,000 บาทนะครับลูกนี้นะครับ กุ้งก็ประมาณสัก150โลได้นะครับ คือมันออกมาประมาณแค่นั้นนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆดูบินเนี่ยนะครับ นี่มาจากแพกุ้งนะครับไม่เห็น ตัวหนังสือแพนะครับเนี่ยนะครับ คือกุ้งกำกามเนี่ยได้แค่55กิโลนะครับ กิโลละ145 บาท กุ้งขาวนี่ ได้109กิโลจุด6นะครับโลละ130 บาทนะครับ หน่วย10ร้อยพันหน่วย10ร้อยพันหมื่น14,000 บาทนะครับ ก็ทั้งหมดได้เงินมา22,000นะครับ ประมาณนี้นะครับ22,000 บาทนะครับ ก็คือ ถามว่าคุ้มค่ากับการย้ายมาไหมนะครับ ถ้าเอาจริงๆแล้วไม่คุ้มนะครับไม่คุ้มนะครับไม่มัน มันไม่ขาดจริงนะครับ แต่ว่ามันได้น้อยนะครับความหมายผมคือมันได้น้อยนะครับ เหมือนกับ ค่าแรงเราไม่ได้นะครับ ผมจะตีนิยามว่าอย่างนี้นะครับ คือ ค่าแรงเราไม่ได้นะครับ เรา ได้แค่เราทำมานะครับ ได้ทำมานะครับ แต่ว่า มันเป็นการวัดดวงนะครับมันเป็นการวัดดวงคือ 50-50 นะครับ เรา ไม่สามารถคาดคะเนได้ว่าวันข้างหน้าเราเนี่ยกุ้งเราจะขึ้นหรือจะลงนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้กุ้ง ลงมาโลละ20 บาทนะครับตอนนี้นะครับ ตอนนี้กุ้ง ที่แปดหลิวเนี่ยนะครับแพเขาซื้อเนี่ยลงมาโลละเกือบ20 บาทนะครับ ถ้าผมขึ้นก่อนหน้านี้ยังไม่สิ้นเดือนนะครับ ขึ้นสักวันที่25 26 27 28เนี่ยน่าจะได้ราคามากกว่านี้นะครับ แล้วจะได้ตังค์มากกว่านี้ด้วยตอนนั้นกุ้งยังไม่ลงนะครับ วันนี้เป็นวันน่าจะเป็นวันที่4ที่5แล้วนะครับ ก็คือนี่นะครับคือ มันเป็นการวัดดวงนะครับ มันไม่สามารถรู้ได้นะครับ FC ทุกท่านนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ได้แค่ทำเฉยๆนะครับ แต่ว่า ความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกมันไม่น่ามีกำไรนะครับ ไม่น่ามีกำไรนะครับก็ได้แค่ได้ทำเฉยๆนะครับ ก็ บ่อนี้คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับพรุ่งนี้นะครับผมจะ ให้ดูลูกโน้นนะครับ ลูกโน้นว่าจะได้กี่กิโลนะครับคิดว่า300โลเนี่ยน่าจะผ่านนะครับ จะได้มากกว่านั้นไหมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า กุ้งตัวมันเล็กนะครับ แต่ว่าเยอะเยอะไอ้มีกุ้งมีแน่นอนนะครับ แต่ว่า มันจะเยอะไหมอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ FC ทุกๆท่านที่ให้กำลังใจนะครับ สวัสดีครับ